สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ ลมแรงเหมือนเดิมค่ะ ยายเพ็ญกะว่าจะไม่ปิดหูพอออกมานะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ปิดหูไม่ได้ละค่ะดู เพราะว่าแดดมันแรงมากเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าเพราะแดดมันแรงเป็นเพราะว่าลมมันแรงมากเลยค่ะ ยายเพ็ญก็ต้องปิดหูปิดหู ไม่ปิดหูก็ไม่ได้ <laughs> เห็นแดดดีๆกะว่าจะไม่ปิดหูสักหน่อยจะกะว่าจะปล่อย เอ้ย ปล่อยไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ใส่ไป ปล่อยไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหนาวหูลมแรงอยู่เลย ต้อง โพกหัวอีก มัดผม เออ วันนี้ก็กะว่าจะไปดูลาดเลาอีกค่ะเพื่อนๆ ถ้าพอเก็บก็จะเก็บ ถ้าไม่พอเก็บก็ ดูลาดเลาเฉยๆค่ะ เอ้ย ใส่ผ้าเข้าไปแล้วมันก็แน่นเนาะ หมวกแน่นก็ต้อง ก็ต้อง ล่นออกมาสักหน่อย ยุ่งยาก ยุ่งยากแต่ก็ต้องดูแลค่ะ สุขภาพ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หนาว หนาวคออีก โอ้ย ใส่เสื้อผ้าหนาๆแล้วนะคะ วันนี้นี่ ก็ยังจะหนาวอีก เออ นี่เป็นอะไรขี้หนาวค่ะ ถ้าหนาวคอ ก็ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย คอมันจะได้ไม่โล่ง โอ้ย โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆไป ไปเก็บผักด้วยกันนะ ไปเก็บหรือว่าไปดูลาดเลาหรือว่าไปชมก็ยังไม่รู้เลยค่ะเพื่อนๆแต่อย่างน้อยอากาศดี ได้มาออกกำลังกาย ถึงไม่ได้อะไรก็ได้ออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆได้สุขภาพที่ดีไปไปเก็บด้วยกันค่ะเพื่อนๆ พอเดินเข้ามาตาไปเห็น ไปเห็นนี่นั่นนะคะเพื่อนๆผักตั๊กแตนกำลังขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ตั๊กแตนเล็กค่ะเพื่อนๆมันมันไม่ใช่แบบใหญ่ เดี๋ยวแนวใหญ่ ยายเพ็ญรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะไปเก็บ ถ้าฝนตกดินชื้นผักก็จะงอกค่ะ นี่ก็ ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆงามอยู่ค่ะแต่มันเป็นแนวเล็ก ผักตั๊กแตนเล็ก เก็บยอดกิน ใส่น้ำจีนนะคะเพื่อนๆแนะนำเลยค่ะ ใส่ขนมจีนทอดใส่ไข่ จิ้มน้ำพริกกะปิ โอ้อร่อยค่ะอร่อยมากๆกินมาแล้ว <laughs> แนะนำแนะนำค่ะ แล้วก็โอ้เยอะค่ะ เยอะค่ะเพื่อนๆรอบตัวยายเพ็ญเลย กะว่าจะมาเก็บผักบุ้งเลย แวะมาถ่ายผักตั๊กแตนก่อนค่ะ โอ้เยอะเยอะ ไม่รู้เลยนะคะว่ามันมี ก็เริ่มเข้าป่าก็เริ่มสังเกตแล้วเนาะ สีเขียวๆน่ะ ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ เยอะมากเยอะมากสำรวจค่ะสำรวจ สำรวจป่า โอ้เยอะจริงๆเยอะจริงๆไม่ใช่เยอะเล่นๆโอ้ใช่ค่ะ เยอะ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 มากๆ อันนี้ผักติ้วค่ะเพื่อนๆผักติ้วฝรั่ง ขึ้นฝั่งแม่น้ำต้นมันยังเล็กอยู่ แล้วส่วนที่ขึ้นแซมนี้ก็คือ เอ่อผักไอ้นั่นนะคะ ผักตั๊กแตน โอ้ยมือแข็ง โอ้ เก็บผักตั๊กแตน ผักอะไรอะไรก็แย่งกันออกค่ะพักนี้ จะกินผักก็ต้องกินให้ทัน เพราะว่าผักมันออกพร้อมกันค่ะ อืม ผักติ้วก็ออกแล้ว ผักตั๊กแตนก็กำลังงาม เอ้ย ผักอะไรก็ออก เก็บให้มันทันกินให้มันทัน งามงาม งามมากเลย ดีมีผักให้เก็บมีผักให้กิน โหกอใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ผักตั๊กแตนกอใหญ่กอใหญ่ หลายกอด้วยค่ะ นู่นค่ะ ฝั่งแม่น้ำไปนู่นเลยค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ ผักตั๊กแตนทั้งนั้นเลย เดี๋ยวยายเพ็ญจะเก็บกอนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปเอากอโน้น โอ้ กินกับส้มตำเนาะ ส้มตำยายเพ็ญก็ตำกินไปแล้ว เอ้ย โอ้ย ย้อนกลับมา ดอกงาม ดอกงามยอดยอดอวบๆมันชอบน้ำค่ะ ถ้าตรงไหนมีน้ำเนี่ยมันจะขึ้นงาม ถ้าตรงไหนไม่มีน้ำมันก็จะ แก่นหน่อยค่ะ น้อยใจ อะไรเงี้ย <laughs> ผักมันก็น้อยใจเหมือนกัน อืม ไปเก็บกอนู้นดีกว่า โห งามไหมคะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ งามมากเลยเนี่ย เอ ต้องมาเก็บลึกหรอก เก็บยอดๆ ตูมๆ ถ้าเก็บลึกเดี๋ยวมันจะเหนียวค่ะ เก็บตรงที่หักได้พอดีพอดี หักเปาะเปาะ อืม เออ เต็มกำมือ บวบทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นยายเพ็ญเก็บไปแล้วก็เอาไปกินเลย กินสดๆจาก จากสวนครัวเลยค่ะ <laughs> สวนครัว สวนครัวผักป่านะคะ <laughs> เอ้ย เก็บแล้วก็ยังจะไปเก็บอีกเพราะว่ามันงาม เก็บรับบรรยากาศ ฝั่งแม่น้ำค่ะเพื่อนๆ อืม ดูยอดมันงามงาม อืมเห็นไหม ขนาดเก็บแล้วมันก็ยังดูงาม อุ้ย ตำแยก็มี มันมาเกิดปนกัน ตำแยเนี่ยมันก็เกิดไปทั่วเหมือนกัน ยิ่งไม่ใส่ถุงมือเนี่ย ตอดเลย